ไม่ว่าจะเจออะไร ก็สู้จนมันขาดใจ และชัยชนะเราจะไปคว้าด้วยมือเราหนทาง
สวัสดีครับคุณผู้ชม เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมจุงเรืองศักดิ์และรายการ The Dragon ที วี ในสัปดาห์นี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี และย้อนกลับไปดูเส้นทางการก้าวสู่ลีกสูงสุดของประเทศ ในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เราไปทำความรู้จัก กับประวัติความเป็นมาของฟุตบอลในบ้านเรากันก่อนครับ
โอ้ยท่าน่ารักอ่ะ
뭘 더 얼마나 가까이 있어야 믿을 건데. 와본 적도 없으면서 만나보다 믿어집지.
ทันทัน นี่ไง นี่ไง
กลับเข้าสู่การแข่งขันอีกครั้งครับกับการแข่งขันนัดพิเศษระหว่างทีมราชบุรีมิตรผลเอฟซี
ทันพอดีเลยตัวเองเตะพอดีครับราชบุรีอืม
ก็เขากำลังดูทันอยู่อ่ะแล้วตูมาเปลี่ยนช่องเขาอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
กับทีมบาร์เซโลนาบรรยากาศในสนามตอนนี้คึกคักมากเลยนะครับ และตอนนี้กรรมการเป่านกหวีดให้สัญญาณครึ่งหลังเลยครับแต่เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ชมครับ
ตัวเอง ราชบุรีเนี่ยนักเตะเกาหลีเขาก็มีดูเนี่ยจางชิวยอกเนี่ยตัวเองดูเอา
มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในสนาม มีเหตุการณ์
จิวยกจิวยก
อืม
ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในสนาม
อะไรไม่รู้จักสักยกไหมฮะ
เกิดอะไรขึ้นกับนักฟุตบอลทีมราชบุรีมิตรผล เอฟซี กันแน่
Love is the moment 네가 오던 그날 그 순간 두 눈에 맺혀 가슴에 맺혀 자꾸 떠올라. Oh, love is the moment. 네가 가던 그날 그
เติมความหวานให้ชีวิต น้ำตาล MITRPHOL
การปลูกอ้อยเป็นร้อยๆไร่มันไม่ง่ายเลย แต่เราควบคุมให้อยู่ในกำมือได้
ด้วยแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น บี ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสี่ แรงม้าใหม่ให้งานใหญ่เสร็จไว งานทั้งไร่จบที่คันนี้คันเดียว กำไรชีวิตถึงอยู่ในกำมือ ราคาเริ่มต้น สองแสนสามหมื่น บาท
คูโบต้าที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทย
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ปรับปรุงระบบการแข่งขันฟุตบอลในประเทศมาเป็นรูปแบบอาชีพ โดยเริ่มก่อตั้งฟุตบอลลีกสูงสุดขึ้น ซึ่งมีสโมสรฟุตบอลเข้าร่วมการแข่งขัน เริ่มแรกที่ สิบ ทีม ก่อนที่จะเพิ่มเป็น สิบสอง ทีมในเวลาต่อมา โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือ การยุบโปรวินเชียลลีกโดยให้สโมสร สี่ อันดับแรกเข้าการแข่งขันในไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกแทน รวมจำนวนสโมสรในไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกเป็น สิบหก ทีม พร้อมทั้งเพิ่มเงื่อนไขให้สโมสรซึ่งอยู่ใน สาม อันดับสุดท้ายเมื่อจบฤดูกาล ต้องตกชั้นไปสู่ลีกดิวิชั่นหนึ่งโดยมีทีมชนะเลิศกับอันดับสองและสามของไทยลีกดิวิชั่นหนึ่งขึ้นชั้นมาสู่ไทยพรีเมียร์ลีกเป็นการทดแทน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย ออกระเบียบด้วยว่าความเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพอย่างสมบูรณ์แบบ เป็นผลให้สมาคมต้องดำเนินการจัดตั้งบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัดขึ้นเพื่อเป็นผู้จัดการแข่งขันฟุตบอลลีกภายในประเทศอย่างเป็นอาชีพที่แท้จริง โดยมีวิชิตแย้มบุญเรืองเป็นประธานกรรมการและออกแบบระเบียบให้ผู้บริหารสโมสรฟุตบอลอาชีพต้องจัดตั้งในรูปแบบนิติบุคคลเพื่อดำเนินการบริหารสโมสรส่งผลให้มีการแข่งขันเชิงรูปแบบการบริหารจัดการให้เป็นมืออาชีพยิ่งขึ้นรวมทั้งแพร่หลายออกไปยังส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ จากเดิมที่สโมสรฟุตบอลต่างๆจะกระตุกตัวอยู่แต่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเท่านั้นจึงกลับมาเป็นที่นิยมของแฟนฟุตบอลไทยอีกครั้ง ในฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางสมาคมประกาศเพิ่มจำนวนสโมสรที่ได้สิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นจากลีกดิวิชั่นหนึ่ง เป็นผลให้ไทยพรีเมียร์ลีกมีสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขันเป็น สิบแปด ทีม ในช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปทราบถึงประวัติความเป็นมาและดูเส้นทางการเดินทางสู่ลีกสูงสุดในประเทศของสโมสรกันครับ
ประสบการณ์ความอร่อยที่ปาก รอคอย อร่อย หอม เข้ม เต็มรสชาติ ไวตามิลค์ทูโก แล้วคุณล่ะ ลองหรือยัง
น้ำมาปลากินมด น้ำลด มดกินปลา น้ำมาปะป๋ากินหมดหืม หมดอืมหมด น้ำหมดฮัลโหลครับ สั่งน้ำดื่มช้างหน่อยครับ
สวัสดีครับ น้ำดื่มช้างบริการส่งถึงที่ครับ
โอ้โห สั่งปุ๊บมาปั๊บ <laughs> ความสุขที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
รักลูกแค่ไหนล่ะคะ รู้แต่ว่าไม่อยากให้เขาเป็นอะไร แต่มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ที่เราจะอยู่ดูแลเขาไปตลอด แช่ก็เลยทำ เอ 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 Health Lifetime ให้กับเขา เพราะว่าคุ้มครอง สาม กลุ่มโรคร้ายแรงที่เป็นกันมาก ทำให้ลียาตั้งแต่วันนี้ แม้เราไม่อยู่ก็ยังมี เอ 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 ที่อยู่ดูแลให้ค่ะ จ่ายเบี้ยคงที่แค่ ยี่สิบ ปี แต่ให้ความคุ้มครองยาวนานถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะคะ พอครบสัญญาถ้าไม่เป็นอะไร ยังได้เงินคืนอีกด้วยนะคะ
ติดต่อตัวแทนประกันชีวิต เอ
ต้องเชื่อเรื่องกันและกัน I believe in you at the end I, I trust you guys.
RATCHABURI มิตรผล เอฟซี ได้ประตูขึ้นนำ
สโมสรฟุตบอลราชบุรีมิตรผล เอฟซี เริ่มก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในชื่อสโมสรฟุตบอลราชบุรี โดยได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลกีฬาแห่งชาติมหานครเกม โดยคว้าเหรียญทองแดงมาครองได้ จากนั้นได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโปรวิเชียนลีก สามารถคว้าแชมป์มาครองได้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนได้รับสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ทำผลงานได้ไม่ดีนัก โดยได้อันดับที่ สิบสอง ซึ่งเป็นอันดับสุดท้าย ทำให้ต้องตกลงมาเล่นอยู่ในดิวิชั่นสองอีกครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในศึกดิวิชั่นสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สโมสรราชบุรีจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ เจ็ด ทำให้เราต้องตกลงไปเล่นในโปรวิเชียนลีก แต่ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ทำการปรับระบบและการแข่งขันฟุตบอลลีกใหม่ โดยรวมโปรวิเชียนลีกเข้ากับลีกฟุตบอลอาชีพในดิวิชั่นสอง ทำให้ทีมฟุตบอลราชบุรียังได้ปักหลักอยู่ในดิวิชั่นสองตามเดิม โดยลงแข่งขันในโซนภาคกลางและตะวันออก โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สโมสรฟุตบอลราชบุรี จบฤดูกาลด้วยอันดับ เก้า ส่วนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็จบฤดูกาลด้วยอันดับ เก้า เช่นกันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สโมสรฟุตบอลราชบุรีได้เปลี่ยนชื่อเป็นราชบุรี เอฟซี โดยมีการเปลี่ยนแปลงบอร์ดบริหารเพื่อหวังให้ทีมพัฒนาและมีศักยภาพที่ดีขึ้น โดยได้คุณฟลุกธนวัฒน์นิติกาญจนาเข้ามาเป็นผู้จัดการทีม และมีนายสรอัตกลิ่นประทุมเป็นประธานสโมสรซึ่งทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการคว้าแชมป์ลีกดิวิชั่นสองมาครองได้สำเร็จ และทำให้สโมสรได้เลื่อนขึ้นชั้นไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่ง หลังจากที่ได้ขึ้นมาเล่นในดิวิชั่นหนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบห้า ราชบุรี เอฟ ซี ได้ทำการเปลี่ยนแปลงชื่อทีมตามชื่อของสปอนเซอร์หลักนั่นก็คือ บริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัด โดยใช้ชื่อในนามว่า ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี และยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการแข่ง สามสิบสี่ นัด ชนะ ยี่สิบสี่ เสมอ หก แพ้ สี่ ทำประตูได้สูงสุดในลีกถึง แปดสิบห้า ประตู ผลสกอร์รวม เจ็ดสิบแปด คะแนน คว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ และได้สิทธิ์เลื่อนขึ้นชั้นมาเล่นในลีกสูงสุดนั่นก็คือ ศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก และในปีเดียวกันนั่นเอง สโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ก็ได้เข้าไปชิงชนะเลิศในศึกโตโยต้าลีกคัพกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งผลการแข่งขัน สโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี แพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ทำให้เราได้รางวัลรองชนะเลิศในปีเดียวกันนั่นเอง โดยในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ช่วงเปิดฤดูกาลทางสโมสรได้มีการเปลี่ยนแปลงบอร์ดผู้บริหาร โดยท่านสสบุญยิ่งนิติกาญจนาเข้ามารับหน้าที่ประธานสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี พร้อมด้วยคุณวิวัฒน์นิติกาญจนารับหน้าที่รองประธานสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี และธนวัฒน์นิติกาญจนารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี โดยมีคุณสมชายไม้วิไลรับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน และได้เสริมทัพนักเตะก่อนสู้ศึกไทยพรีเมียร์ลีกอย่างมากมาย นำโดยชยุทธนาคชำนาญ เอกลักษณ์ทองกฤษ เอกภูมิโพธารุ่งโรจน์ ฟาริดหมาดโซ พานุพงษ์อารามวิโรจน์ วุฒิศักดิ์มณีสุข เวลลิงตันโอลิเวล่า เอลดูอาโดเฟไรล่า โชจินซู เข้ามาเสริมทัพกับนักเตะหลักของทีมอย่างประหยัดบุญญา รัตนเพชรอาภรณ์ ดักลาส กาโดโซ เฮนรี่โจเอล นฤพลอารมณ์สวะ และผู้เล่นอื่นๆอีกมากมาย และตอนนี้เรามาดูเส้นทางสู้ศึกไทยพรีเมียร์ลีกของสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในฤดูกาล สองพันสิบสาม เดือนมีนาคมกันก่อนครับ นัดแรกเปิดฤดูกาลพบกับสโมสรโอสถสภา หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรี ซึ่งผลเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ซึ่งในเดือนมีนาคมนี้เรายังไม่ชนะใครเลยครับ ทำได้ดีที่สุดคือเสมอชลบุรี เอฟ ซี ในการออกไปเยือนด้วยผล หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งในเดือนนี้มีการแข่งขันทั้งหมด สี่ นัดครับ ต่อมาในเดือนเมษายน ผลงานของทีมดีขึ้นด้วยการชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ซึ่งแพ้ทีมอย่าง เอส ซี จี เมืองทองไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง ในนัดสุดท้ายของเดือนเมษายน และชนะ สอง นัดรวด คือนัดที่ไปเยือนพัทยายูไนเต็ด
ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ ขณะที่ วันนี้ก็ลงสขึ้นมาครับรัตนะทางขวามีว่างโล่งๆรัตนะเลือกยิงเองโอ้โหแล้วก็ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับตัวครับดักลาสมาที่รัตนะรัตนะล็อกลูกยิงด้วยซ้ายโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ
ผลสกอร์หนึ่งประตูต่อสอง และเปิดบ้านพบกับแบงคอกยูไนเต็ด ผลชนะไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์
มาพิธานเปิดเรียกเข้ามาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับทาง
และเสมอทีโอทีเอสซีไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ทีโอทีหมดแล้วรัตนะลองยิงไกลลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับรัตนะเพชรอาภรณ์
ซึ่งในเดือนพฤษภาคมเราทำผลงานได้ไม่ดีนัก
ลูกทีเด็ดของเขาเลยนะครับ
แข่ง สี่ นัดไม่ชนะใครเลย จริงๆแล้วในเดือนนี้เรามีการแข่งขันถึง ห้า นัดครับ แต่เรามีโปรแกรมพบกับทีมที่ถูกตัดสิทธิ์ลงเล่นอย่างสโมสรศรีสะเกษ เอฟ ซี ทำให้มีการแข่งขันเพียง สี่ นัดเท่านั้น ซึ่งทำให้ สาม ทีมที่ทำการแข่งขันกับสโมสรศรีสะเกษ เอฟ ซี ถูกตัดแต้มลง ส่งผลให้ทีมอย่าง เอส ซี จี เมืองทองจะต้องถูกตัดออก สาม แต้มทันที และทำให้ตกลงมาเป็นรองจ่าฝูง โดยมีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำ ห้าสิบห้า คะแนน ส่วนชัยนาท เอฟ ซี คะแนนหายไป หนึ่ง แต้ม ขณะที่สงขลายูไนเต็ดหายไป สาม แต้มเช่นกัน ทำให้เหลือ ยี่สิบเจ็ด คะแนน หล่นจากอันดับ เก้า มาอยู่ที่อันดับที่ สิบเอ็ด มาดูเดือนสุดท้ายในเลกแรกของฤดูกาล สองพันสิบสาม เล่นในบ้าน สาม นัด เสมอทั้งสามนัด
เอาครับครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับศูนย์ต่อศูนย์ครับมาวัดกันต่อ
และออกไปเยือนหนึ่งนัดพ่ายให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อหนึ่ง สโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เลกแรกทำผลงานอยู่ในอันดับที่ สิบสี่
วันนี้เราสองคนไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ด้วยการแข่ง สิบหก นัด ชนะ สอง เสมอ หก แพ้ แปด ผลสกอร์รวม สิบสาม คะแนน และสำหรับเลกที่สองครับ ทางสโมสรได้มีการเสริมทัพนักเตะ โดยมีโจเซ่หลุยส์คอโดโร อนุวัฒน์นาคเกษม จอห์นอดอลโฟโอเบรกอน ชุติพลทองแท้ อัธพงษ์หนูพรม อัครพลมีสวัสดิ์ และได้หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปนอย่างอีบันปาลังโก ดีกรีหัวหน้าผู้ฝึกสอนอะคาเดมี่ของสโมสรบาร์เซโลนา มาช่วยปรับรูปเกมสู้ศึกไทยพรีเมียร์ลีกในเลกที่สอง คู่กับโค้ชเจี๊ยบ สมชายไม้วิไล โดยในนัดแรกที่อีบันปาลังโกได้เข้ามาช่วยสโมสร ทำให้สโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สามารถเอาชนะทีมอย่าง บี อี ซี เทโรศาสนะในการออกไปเยือนได้ สาม ประตูต่อศูนย์ เดือนสิงหาคมเรียกได้ว่าเป็นงานหนักของสโมสรครับเพราะมีการแข่งขันถึงหกนัดด้วยกันเริ่มต้นในนัดแรกแพ้ชลบุรี เอฟ ซี ไปสี่ประตูต่อสอง แต่นัดต่อมาเราก็สามารถเอาชนะพัทยายูไนเต็ดไปได้สามประตูต่อศูนย์ จนได้เกิดกระแสขึ้นในสื่อต่างพากันตั้งฉายาให้สโมสรว่าราชบุรีโรนาผลรวมหกนัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สาม และในเดือนกันยายนผลงานไม่ค่อยน่าเป็นที่พอใจของเหล่าราชันมังกรสักเท่าไหร่ โดยการแข่งห้านัด เสมอสามและแพ้สองเรียกได้ว่าสถานการณ์ของสโมสรในตอนนั้นต้องลุ้นหนีตกชั้นและต้องแข่งขันกับอีกหกสโมสรที่อยู่ในโซนสีแดงเช่นกัน และในเดือนตุลาคมทั้งเจ็ดทีมโซนท้ายตารางต้องมาพบกันเองหลายคู่ทำให้ศึกไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสาม การแข่งขันในโซนท้ายตารางเรียกได้ว่าต้องลุ้นกันจนนัดสุดท้าย เริ่มต้นด้วยนัดที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในนัดนั้นเราออกนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์และเหมือนจะเก็บชัยชนะในบ้านได้สำเร็จแต่ผู้รักษาประตูตัวหลักอย่างชยุทธนาคชำนาญเกิดอาการบาดเจ็บ ต้องเปลี่ยนอุกฤษวงมีมาลงมาแทน ทำให้โดนตีเสมอเป็นสองประตูต่อสอง ทำให้เจอศึกหนักในนัดต่อไปด้วยการออกไปเยือนกวางซงเชียงรายยูไนเต็ดแต่พ่ายไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ทำให้สถานการณ์ของทีมอันตรายและเสี่ยงต่อการตกชั้นเป็นอย่างมาก และในนัดต่อมาเป็นนัดที่ขุนพลราชันมังกรจะได้เตะในบ้านเป็นนัดสุดท้าย ซึ่งเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโมสรอินซีเพื่อนตำรวจ ผลการแข่งขันเราชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ และสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดออกไปเยือนชนะพัทยายูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อหนึ่งผลการแข่งขันของคู่พัทยาและเชียงรายนั่นเองที่ทำให้สโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ของเรารอดตกชั้น และเหลือเพียงสองทีมที่ต้องลุ้นในนัดสุดท้ายนั่นก็คือสโมสรสมุทรสงคราม เอฟ ซี เล่นในบ้านพบกับสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ซึ่งต้องการเพียงแค่เสมอก็จะรอดตกชั้นทันทีและอีกหนึ่งทีมนั่นก็คือสโมสรพัทยายูไนเต็ดพบกับสโมสรอินซีเพื่อนตำรวจที่ต้องการสามแต้มและลุ้นให้สโมสรสมุทรสงคราม เอฟ ซี แพ้สถานเดียวแต่ผลการแข่งขันก็ไม่เป็นใจกับสโมสรพัทยายูไนเต็ดทำให้สโมสรพัทยายูไนเต็ดต้องลงไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่งสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี กับศึกไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรก จบด้วยอันดับที่ สิบห้า ด้วยการแข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ หก เสมอ สิบสอง แพ้ สิบสี่ สกอร์รวม สามสิบ คะแนน ทำให้ยังคงรักษาอันดับให้คงอยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกต่อไปในฤดูกาลหน้า อีกทั้งสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟซี เข้าไปชิงชนะเลิศในศึกโตโยต้าลีกคัพกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้สำเร็จเป็นปีที่สองติดต่อกัน และอย่าลืมไปให้กำลังใจขุนพลราชันมังกรในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สนามมธรรมศาสตร์รังสิต ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกันด้วยนะครับ และนี่คือสกู๊ปพิเศษที่ทางรายการจัดทำขึ้นเพื่อคุณผู้ชมได้เห็นถึงการเดินทางของสโมสร ราชบุรีมิตรผล เอฟซี ในฤดูกาลแรกของปี สองพันสิบสาม คำว่าพลังศรัทธา และกำลังใจที่มอบให้นักเตะและทางสโมสร เพียงแค่นั้นก็สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นพลังให้พวกเขา ขุนพลราชันมังกรสู้ต่อไปในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ทิ้งท้ายกันไปกับ เอ็ม วี สุดพิเศษที่ทีมงาน The Dragon ที วี ได้รวมภาพบรรยากาศตลอดทั้งปี สองพันสิบสาม ของสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟซี สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมจุงเรืองศักดิ์และทีมงาน The Dragon ที วี คงต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่พุธหน้า สี่ทุ่มครึ่ง ทาง GMM Sport Extra แห่งนี้ สวัสดีครับ
ในช่วงชีวิตคนเรา ล้วนแต่ต้องเผชิญกับยามที่แสนลำบากหนึ่งดวงตะวันทอแสงก็ดูคล้ายเหมือนจะดับ เมฆหมอกดำทะมึนปกคลุมทั่วท้องนภา หากเปรียบกับฤดูกาลที่ลมพายุก่อตัวขึ้นมาพัดโหมกระหน่ำ คลื่นใหญ่สูงเสียดฟ้าก็พลันท้าโถมขึ้นฝั่ง ทุกสิ่งพังมีเพียงต้นไม้เอ็นไว้ตามลม สักครั้งตัวเธอต้องเจอสักวันเธอคงได้เจอกับวันที่แสนลำเค็ญเจ็บช้ำอ่อนไหวสับสนยังไงไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้ ไม่มีใครจะเข้าใจ ขอแค่เพียงเธออย่าเพิ่งท้อ ทุกคนมีพลังซ่อนอยู่ เพียงแค่เธอได้สู้สวรรค์ยังคงเฝ้าดูสักวันเธอจะได้ดี จะเป็นยังไงก็อยู่ที่เธอ มีวันพายุพ้นไปต้นไม้ก็ยังเอ็นไว้แต่มันไม่เคยจะหัก ยังยืนหยัดทรนงฝ่าฟันต้านแรงคลื่นลมพร้อมผลิดอกออกผลอีกครั้งเพื่อเริ่มวันใหม่ มองดูที่ตัวของเรา แม้ไม่ใช่อย่างเขาแต่เราก็ยังเป็นคน แม้บางครั้งเจ็บช้ำผิดหวังต้องความทุกข์ทน เราก็ต้องอดทนให้ผ่านให้พ้นกันไป สักครั้งตัวเธอต้องเจอสักวันเธอคงได้เจอกับวันที่แสนลำเค็ญเจ็บช้ำอ่อนไหวสับสนยังไงไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้ไม่มีใครจะเข้าใจ เขาแค่เพียงเธออย่าเพิ่งท้อ ยังมีวันที่รอเธออยู่ เพียงแค่เธอได้สู้สักวันยังคงเฝ้าดูสักวันเธอจะได้ดี สิ่งนั้นจะบอกให้เธอได้รู้ ว่าทุกคนมีพลังสองอยู่ เมื่อวันที่เธอได้รู้ให้ลองตรึกตรองคิดดูและเธอก็จะพบมาใน จะเป็นยังไงก็อยู่ที่เธอ เพียงแค่เธอนั้นอย่าเพิ่งท้อ ยังมีวันที่รอเธออยู่ เพียงแค่เธอได้สู้สวรรค์ยังคงเฝ้าดูสักวันเธอจะได้ดี สิ่งนั้นจะบอกให้เธอได้รู้ ว่าทุกคนมีพลังสอนอยู่ เมื่อวันที่เธอได้รู้ให้ลองตรึกตรองคิดดู และเธอก็จะพบมาใน แค่เพียงให้เธอนั้นอย่าเพิ่งท้อ ยังมีวันที่รอเธออยู่ เพียงแค่เธอได้สู้สวรรค์ยังคงเฝ้าดู สักวันเธอจะได้ดี สิ่งนั้นจะบอกให้เธอได้รู้ ว่าทุกคนมีพลังสอง เมื่อวันที่เธอได้รู้ให้ลองตรึกตรองคิดดู และเธอก็จะพบมัน จะเป็นยังไงก็อยู่ที่เธอ